พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการสร้างโรงเรือนรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่น การสร้างโรงเรือนรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นนั้นจะมีหลักดังนี้นะครับ ก็คือบุคคลใดสร้างโรงเรือนรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตกฎหมายถือว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าของโรงเรือนที่สร้างขึ้น แต่ต้องเสียเงินให้แก่เจ้าของที่ดินเป็นค่าใช้ที่ดินนั้น และจดทะเบียนสิทธิ์เป็นภาระจำยอม ถ้าต่อมาโรงเรือนนั้นสลายไปทั้งหมด เจ้าของที่ดินจะเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนภาระจำยอมก็ได้ และถ้าบุคคลผู้สร้างโรงเรือนนั้นกระทำการโดยไม่สุจริต เจ้าของที่ดินมีสิทธิ์จะเรียกให้ผู้สร้างรื้อถอนไปและทำที่ดินให้เป็นตามเดิม โดยให้ผู้สร้างเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายก็ได้ครับ ในเรื่องนี้มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง วรรคหนึ่งนะครับ บัญญัติไว้ว่าบุคคลใดสร้างโรงเรือนลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นโดยสุจริตไซร้ท่านว่าบุคคลนั้นเป็นเจ้าของโรงเรือนที่สร้างขึ้น แต่ต้องเสียเงินให้แก่เจ้าของที่ดินเป็นค่าใช้ที่ดินนั้น และจดทะเบียนสิทธิ์เป็นภาระจำยอม ต่อภายหลังถ้าโรงเรือนนั้นสลายไปทั้งหมด เจ้าของที่ดินจะเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนเสียก็ได้ มาตรา หนึ่งสามหนึ่งสอง วรรคสอง นะครับ บัญญัติไว้ว่า ถ้าบุคคลผู้สร้างโรงเรือนนั้นกระทำการโดยไม่สุจริต ท่านว่าเจ้าของที่ดินจะเรียกให้ผู้สร้างรื้อถอนไป และทำที่ดินให้เป็นตามเดิม โดยผู้สร้างเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายก็ได้ หลักในการสร้างโรงเรือนลุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลฟ์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ